โรคหัดเยอรมันในหญิงตั้งครรภ์เป็นโรคที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อทารกในครรภ์ อาจส่งผลให้เกิดความพิการทางร่างกาย พิการทางสมอง และเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา
โรคหัดเยอรมันถือว่าเป็นการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในกลุ่มวัยรุ่น วัยเจริญพันธุ์ หรือว่ามารดาที่กำลังตั้งครรภ์ได้ ความรุนแรงก็คือว่ามารดาที่ตั้งครรภ์มีโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อนี้ไปสู่ทารกในครรภ์ได้ ส่วนอาการ ที่จะพบได้ก็คือเนื่องจากมันเป็นการติดเชื้อไวรัส มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อจากตัวมารดาสู่ทารกในครรภ์ได้ ความรุนแรงของทารกในครรภ์เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างมากในช่วงไตรมาสแรกค่ะ ขึ้นอยู่กับอายุครรภ์ โดยพบว่ามีโอกาสติดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้ถึง 80% ในช่วงไตรมาสแรกค่ะ ความพิการที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในทารกก็คือ ความพิการทางระบบประสาท เด็กอาจจะเกิดมามีภาวะสมองอักเสบค่ะ สมองบวมเลี้ยงยากค่ะ ภาวะความผิดปกติของหัวใจและหลอดเลือด เช่นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ความผิดปกติของหูค่ะ หูหนวกแต่กำเนิด ม้ามโต เกล็ดเลือดต่ำ แล้วก็มีภาวะซีดค่ะ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน ถ้าเกิดมีภาวะติดเชื้อ หรืออาจจะทำให้เด็กมีโอกาสแท้งได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ หรือว่ามีภาวะโตช้าก็ได้ค่ะ หรือแม้แต่อาจจะรุนแรงถึงขั้นทารกในครรภ์เสียชีวิตได้
คุณกิติพรคำนึงเกียรติวงศ์หรือคุณพร เป็นผู้หนึ่งที่เคยรับฟังคำวินิจฉัยจากแพทย์ว่าตนเองติดเชื้อไวรัสหัดเยอรมันขณะตั้งครรภ์ ซึ่งขณะนั้นเธอท้องได้2 เดือนทำให้ครอบครัวเกิดความเครียดและวิตกกังวลต่อปัญหาที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ไปฝากท้องที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งหมอก็ตรวจเลือด ตามปกติของคนที่จะไปฝากครรภ์นะคะหลังจากที่พี่ไปฟังผลเลือด หมอก็บอกว่าขอตรวจเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่งพี่ก็งงถามคุณหมอว่าทำไมต้องตรวจ2ครั้งคุณหมอก็เลยบอกว่า สงสัยว่าจะเป็นหัดเยอรมัน แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าให้มาฟังผลตรวจอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็บอกว่าผลการตรวจทั้ง2ครั้งอ่ะคือเป็นหัดเยอรมันทั้ง2ครั้งเลยก็คือเป็น 100% เลย หมอก็บอกว่า คนท้องเนี่ยถ้าตรวจพบว่าเป็นหัดเยอรมันเนี่ย เด็กในท้องจะเป็นอันตรายคือเด็กที่ออกมาเนี่ยก็จะพิการโดยเฉพาะทางด้านสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอันตรายคือหมอแนะนำว่าต้องทำแท้งเพราะว่าน้องเพิ่งได้2เดือนกว่าๆนะคะหลังจากได้ยิน ก็คือ น้ำตาคลอค่ะก็เราก็จุกไปอะค่ะ ในความที่เราเป็นแม่จะให้เราฆ่าลูก มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้อะไรแบบนี้คนเป็นแม่ก็หัวใจสลายอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือวันนั้นเราก็เข้าไปฟังผลกับคุณหมอพร้อมกันนะ เราฟังปั๊บเราก็ ตกใจเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราฝันร้ายหรือเปล่า นะครับแล้วเราก็ เราก็เหมือนกับเบอร์งงๆ ก็ทำอะไรไม่ถูก ก็ฟังเสร็จก็เดินออกมากัน ก็จำได้ว่าเราก็ออกมาแล้ว ก็ กอดกันแล้วก็ร้องไห้ นะฮะซึ่งตอนนั้นเรากังวลมากต้องบอกว่ากังวลมากแล้วก็ เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะฮะ
หลังจากที่เราได้สติแล้วเราก็คิดว่า ใครจะช่วยลูกเราได้นะคะ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย ก็ทราบข่าวกันมาว่าเวลาใครมีปัญหา ก็จะต้องไปกราบคุณยายมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงที่วัดพระธรรมกาย เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ย ไม่ว่าใครจะเจ็บป่วยใคร จะ เสียชีวิตพ่อแม่ลูกที่เป็นที่รักเสียชีวิตใจจะขาดกันนี่ก็จะต้องนึกถึงคุณยายมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงอะค่ะ ถ้าประวัติของท่านคือ ท่านสามารถที่จะนั่งสมาธิไปนรกไปสวรรค์ได้เพราะฉะนั้นก็คิดว่าท่านต้องสามารถที่จะช่วยลูกเราได้ ก็เลยติดต่อพี่กัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายอะค่ะ แล้วก็นัดกันไปกราบคุณยายในวันอาทิตย์ พอคิวเราที่เราเตรียมเอาไว้ว่าเราจะเล่าให้คุณยายฟังพออยู่ต่อหน้าคุณยาย เราก็ลืมหมดแล้วเราก็จุกเราก็พูดอะไรไม่ออกเราก็ลืมหมดแล้วว่าเรามากราบท่านเรื่องอะไรอะไรแบบนี้นะคะท่านก็เลยทักขึ้นมาเลยว่า ลูกที่อยู่ในท้องอ่ะมีบุญมาก บุญพ่อกับบุญแม่รวมกันแล้วก็ยังไม่พอ จะต้องถวายลูกกับคุณยาย เราก็ค่ะพอค่ะแล้วเราก็คิดไม่ออกอีกว่าเราจะพูดอะไรกับท่านหรือจะอะไรแล้วคนก็เยอะไปหมดเราก็ต้องให้คนที่อยู่หลังได้กราบต่อใช่ไหมคะเราก็กลับออกมานอกห้องพอได้สติหลังจากนั้น อ้าว คุณยายรู้ได้ยังไงว่าเราท้องอะไรแบบนี้เราเพิ่งท้องได้2 เดือนกว่าซึ่งเราใส่ชุดไปทำงานถ้าไม่บอกเนี่ยไม่มีใครรู้เลยอ่ะ คือเรายังใส่ชุดทำงานเบอร์เดิมตัวเดิมเอวเราก็ยังเท่าเดิมเราก็เริ่มเชื่อมั่นแล้วว่า นี่เราไม่ได้บอกคุณยายยังรู้เลยว่าเราท้องอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เชื่อมั่นว่าคุณยายต้องช่วยเราได้แน่ๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่ประสบขณะเข้าไปกราบขอบารมีธรรมจากคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทำให้ครอบครัวคำนึงเกียรติวงศ์เกิดความเชื่อมั่นซึ่งเป็นที่มาของความมหัศจรรย์ใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาในภายหลัง
หลังจากที่กราบคุณยายแล้วก็มาปรึกษากันว่า จะต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลมีคุณหมอคนหนึ่งแนะนำว่า มีอาจารย์หมอที่ท่านเก่งมากอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชให้ไปพบท่านค่ะ ทีนี้พี่ก็เอาผลตรวจเลือดของอีกโรงพยาบาลหนึ่งอะค่ะไปให้ท่านดูแล้วท่านก็บอกว่าท่านขอตรวจใหม่เหมือนกันค่ะขอตรวจใหม่หมด2 ครั้งแล้วหลังจากนั้นก็ ท่านก็มาอ่านผลเลือดท่านก็บอกว่าทั้ง2 ครั้งที่โรงพยาบาลศิริราชอะ ไม่มีผลเลือดไม่มีเป็นหัดเยอรมันผลเลือดคือปกติพี่ก็โอ้ยิ่งนึกถึงอานุภาพคุณยายไปกันใหญ่ตอนแรกเลยเนี่ยคือเราท้องโดยที่2เดือนเรายังเอวเรา25ยังไงก็ยัง25อย่างนั้นอยู่เลยอะค่ะ คุณยายก็รู้ว่าเราท้องแล้วพอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งผลเลือดก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ยิ่งมีความแบบศรัทธาเชื่อมั่นจริงๆเลยว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่า คนที่ทุกคนที่คุณยายห้องที่ไปกราบคุณยายอะแน่นไปหมดทุกอาทิตย์อะเข้าใจแล้วว่าเป็นแบบนี้อะค่ะคือคุณยายช่วยได้จริงๆก็เลยมีความแบบศรัทธาคุณยายแบบเต็มเปี่ยมคือว่ามันเป็นเคสเราแล้วถ้าเป็นเคสคนอื่นที่ฟังมาเนี่ย เรายังไม่เต็มร้อยใช่ไหมคะทีนี้พอมันเจอกับตัวเองเนี่ยแล้วสถานการณ์มันจะเป็นจะขั้นแบบขั้นรุนแรงขั้นถึงตายถึงจะเป็นจะตายถึงพิการอย่างเงี้ยมันเป็นขั้นรุนแรงมากแล้วพอเรามาเจอกับตัวเองเนี่ยเราก็ยิ่งแบบ คุณยายคือที่สุดของชีวิตเลยให้ชีวิตเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่น้องคลอดออกมาก็ น้องเป็นเด็กอ้วนท้วนสมบูรณ์ตามเกณฑ์ทุกอย่างเลยเหมือนเขาจะฉลาดตั้งแต่แรกเกิดเลยนะเขาแบบดูรู้เรื่องอะไรประมาณนี้ เราก็ โห นี่ถ้าเราเชื่อหมอจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีนะที่เราไม่เชื่อหมออะไรอย่างเงี้ยที่เราเชื่อคุณยายอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลย คิดที่จะเอาน้องเนี่ยไปกราบคุณยายเพราะว่าน้องเกิดมาแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็เลยไปกราบตั้งแต่น้องได้3อาทิตย์ พี่ก็อุ้มไปแล้วก็ คุกเข่าไปเหมือนเดิมนะคะคุกเข่าไปที่คุณยายแล้วคุณยายท่านก็ส่งมือมารับ เราก็ยื่นให้แล้วท่านก็อุ้มแล้วก็แบบท่านอุ้มแล้วท่านก็มองแล้วหน้าท่านก็ปลื้มแบบเหมือนท่านรักอะไรประมาณนี้ค่ะ สักพักหนึ่ง พี่ที่อุปถากท่านก็บอกว่าขออนุญาตคุณยายคืนน้องเดี๋ยวคุณยายจะหนักค่ะ แล้วทีนี้ท่านก็คืนน้องให้พี่แล้วท่านก็ระหว่างที่ท่านส่งน้องให้เนี่ยท่านก็บอกว่า ยายฝากเลี้ยงด้วยนะ ค่ะพี่ก็ค่ะคือเราปลื้มตอนที่ท่านจำได้ว่าเป็นลูกโดยที่เราไม่ได้บอกว่าเด็กคนนี้เคยถวายเป็นลูกยายนะแล้วท่านก็บอกว่ายายฝากเลี้ยงด้วยนะเหมือนกับว่าเด็กคนนี้เคยเป็นเราถวายเป็นลูกยายไว้แล้วเหมือนกับท่านรู้อ่ะคืออันนี้ก็ปลื้มมากคือว่า เหตุการณ์ตอนนั้นน้องอยู่ในท้อง ไม่มีใครรู้ว่าเราท้องท่านก็รู้ว่าเราท้องแล้วพอ เราก็ถวายท่านแล้วพอน้องคลอดออกมา ไม่มีใครรู้ว่าน้องเนี่ยได้ถวายเป็นลูกยายไปแล้วท่านก็รู้ว่าเป็นลูกท่าน โดยที่เราไม่บอกเราไม่ต้องบอกว่าเด็กคนนี้ได้เคยมาถวายคุณยายเราไม่ต้องบอกอะไรประมาณนั้นนะคะท่านก็จะรู้เลยว่าเป็นลูกท่านท่านก็บอกว่ายายฝากเลี้ยงด้วยนะ
สำหรับคุณพรและครอบครัว คุณยายคือผู้ให้ชีวิตใหม่ ทุกๆคนในครอบครัวจึงเคารพรักคุณยายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ หลังจากนั้นเมื่อได้พบกับความอัศจรรย์ใจอีกหลายเรื่อง จึงทำให้เชื่อว่าคุณยายท่านคอยคุ้มครองและคอยดูแลลูกหลานของท่านอยู่เสมอ
แต่เราก็มีสิ่งอัศจรรย์มากๆหลังจากที่กราบคุณยายนะคะคือน้องจะเลี้ยงง่ายมาก คือน้องจะไม่ร้องไม่งอแงไม่ป่วยแล้วพี่ตอนนั้นอายุ20กว่าก็ไม่รู้ว่า เด็กทารกเนี่ยมีป่วย หลังจากนั้นเป็น ปีกว่าพี่เห็นเด็กลูกเพื่อนคนนู้นคนนี้ป่วยพี่ก็ถึงจะมาเอะใจอีกรอบนึงว่า อ้าวเด็กทารกมีป่วยด้วยเหรอพี่ก็ยิ่งอัศจรรย์คุณยายไปใหญ่เลยอะค่ะว่า ตอนที่ช่วยลูกเรารอดชีวิตนี่ก็คือเป็นอัศจรรย์มากเป็นบุญของเรามากแล้วที่เราเกิดมาทันคุณยาย แล้วที่คุณยายอุ้มลูกเราเนี่ยมันอัศจรรย์ขนาดนี้เลยเหรอคือแบบว่า ลูกไม่ป่วยไม่งอแงอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบน้ำหนักเพิ่มแบบ น้องอ้วนน่ารักแล้วน้องไม่งอแง เราไม่รู้จักว่าลูกตื่นมาร้องตอนกลางคืนเป็นยังไงอะค่ะ
ต้องบอกว่าน้องพิงค์เนี่ยไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นนะ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียน เพื่อนที่ละแวกบ้าน พฤติกรรมเขาไม่เหมือนคนอื่น ในเรื่องของ แนวความคิดเขาในการตัดสินใจอะไรเขาก็ตามเนี่ย เขาก็จะอยู่ในเรื่องบุญนี่แหละ นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปว่า สิ่งที่คุณยายบอกเราในวันนั้นเนี่ย ว่า โอเคยกลูก ให้เราเลี้ยงเนี่ย เราก็สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกลึกๆซึ่งคนอื่นอาจจะสัมผัสไม่ได้นะครับอย่างบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเราเลี้ยงลูกดีมากเลยนะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเลี้ยงจริงหรือเปล่า หรือมีคุณยายคอยดูแลอยู่ นะครับเพราะว่าอย่างน้องพิงค์เขาจะทำอะไรเขาจะไม่มีทำอะไร ที่ผิดศีลไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าเราหรือลับหลังเราก็ตาม แล้วก็เวลาอะไรที่มันผิดแผกที่มันผิดศีลนี่เขาจะไม่ทำเลย ผมไม่เคยเห็นน้องพิงค์ตบยุงไม่เคยเห็นเขาบี้มดสักตัวนึง มันก็เหมือนกับมีคุณยายคอยดูแลเขาอยู่ตลอด
พิงก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มมากๆเลยที่ได้เป็นลูกคุณยายค่ะแล้วก็รู้สึกผูกพันกับท่านแบบว่าตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะก็จะมีปัญหาเนี่ยก็จะนึกถึงท่านก่อนแล้วก็จะรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยคลี่คลายไปได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนหรือแบบปัญหาทั่วๆไปในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าท่านอยู่กับเราตลอดเวลาแล้วก็ช่วยดูแลตลอดเวลาค่ะ
คืออันเนี้ยทำให้เราแบบว่า ซาบซึ้งคุณยายมากๆคือ เรากราบท่านเกี่ยวกับเรื่องลูกก็คือว่า คือเรื่องใหญ่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าท่านไม่ได้ช่วยแต่ลูกเราอย่างเดียวท่านช่วยทั้งครอบครัวเลย แม่ก็ คือได้รับความสะดวกสบายทุกอย่าง ส่วนคุณพ่อก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเงินเดือนแต่ละปีที่เขาปรับให้เนี่ยคุณพ่อก็บอกว่าตกใจนึกว่าเขาเอาเงินเข้าบัญชีมาให้ผิด ปรากฏว่าเขาปรับให้อย่างนี้จริงๆอะค่ะเพราะว่าพนักงานธนาคารเนี่ยเขาจะปรับเงินเดือนแต่ละปีไม่มากแต่คือของ คุณพ่อเขาเนี่ยจะได้ปรับเยอะทุกปีอะค่ะ
พอเริ่มมีน้องพิงค์แล้วก็เราก็เริ่มอยู่ในบุญมากขึ้นเนี่ย เรารู้สึกเราทำงานประสบความสำเร็จง่ายขึ้น เลื่อนตำแหน่งก็มีคนสนับสนุน ทั้งเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงาน เราก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆจากพนักงานธรรมดาเองเนี่ยก็เป็นหัวหน้านะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ แล้วก็เป็นผู้จัดการจนกระทั่งวันนี้ก็เป็นผู้จัดการเขต ไม่ใช่แค่เป็นตำแหน่งเลื่อนอย่างเดียวนะครับต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดีมากแล้วก็ได้รับรางวัลตลอด นะครับ จนเพื่อนร่วมงาน บอกว่าเล่นของหรือเปล่านะฮะก็บอกว่าก็เล่นนะเล่นของพระพุทธเจ้านี่แหละคือ เราอยู่ในศีลอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเขาก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับก็ว่ากันไปแต่ว่าเราใช้หลักศาสนาในการที่จะปกครองลูกน้องด้วย ครับ
ความมหัศจรรย์ที่พบเจอทำให้ครอบครัวคำนึงเกียรติวงศ์เชื่อมั่นในอานุภาพบุญที่หมั่นสั่งสมอยู่เนืองนิด และเชื่อมั่นในบารมีธรรมของคุณยายอาจารย์ที่ท่านคอยคุ้มครองลูกหลานของท่านให้ประสบสุข ประสบกับความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นสิ่งใดที่เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน ทุกๆคนในครอบครัวจึงพร้อมลงมือทำด้วยความเต็มใจ
พี่คิดว่าที่ครอบครัวพี่มีวันนี้นะคะสมบูรณ์ทุกอย่างจากวันที่ไปกราบยายคือเราไม่มีอะไรเลยเราอยู่บ้านทาวน์เฮาส์นะคะแล้วก็วันนี้เราแบบมีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นเพราะว่า เป็นบารมีคุณยายที่ท่านคุ้มครองลูกหลานอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่แค่ช่วงที่เราไปกราบใช่ไหมคะพี่ก็แบบมีความซาบซึ้งในความมีเมตตาของคุณยาย มากอะค่ะ คือเรารู้ว่าคุณยายท่านรักการปฏิบัติธรรมมากๆเราก็จะต้องรักการปฏิบัติธรรมมีท่านเป็นแบบอย่างนั่งสมาธิเป็นประจำจัดบ้านให้สะอาดเพราะท่านรักความสะอาด
ถ้าไม่มีคุณยาย นะครับครอบครัวเราก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดนะครับ อาจจะตัดสินใจ ทำร้าย ลูกของเราเอง ซึ่งมันไม่แค่เพียงทำร้ายเด็กเท่านั้น มันก็อาจจะถึงว่า เราก็อาจจะต้อง รับ กรรมต่อไปในชาติต่อๆไป นับไม่ถ้วนนะครับ ก็ รวมถึง การที่เราได้เจอคุณยายเราก็เจอแต่สิ่งที่ดีๆมาตลอด
สำหรับคุณยายพิงก็เคารพท่านมากๆเลย ก็คือถ้าเปรียบเทียบคุณแม่เหมือนเป็นผู้ให้กำเนิดเนี่ย คุณยายก็เหมือนกับเป็นผู้ให้ชีวิต เป็นคนที่ให้โอกาสพิงเกิดมาบนโลกใบนี้ แล้วก็ได้สร้างบุญสร้างบารมีมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณยายเนี่ย พิงก็อาจจะไม่ได้เป็นพิงแบบทุกวันนี้ ก็อาจจะพิการหรือบางทีอาจจะไม่ได้เกิดมาสร้างบารมีด้วยซ้ำไป ก็ พิงก็อธิษฐานเอาไว้ว่าอยากเป็นลูกคุณยายไปทุกชาติ ก็คือจะได้ติดตามท่านสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติค่ะ